เพิ่มเพื่อหยังบ่ เพิ่มเพื่อเพิ่มความน่าดึงดูดและน่าสนใจให้คนกดเข้ามาเบิ่งคลิปเฮามากขึ้นครับผม ผมเห็นพ่อๆ แม่ๆ บางคนเพิ่นใส่หลายคนแล้วครับ ใส่แล้ว บางคนก็ใส่แบบบ่ได้ตั้งเวลาครับ บางคนใส่แบบบ่ตั้งเวลา มันบังนะครับ ตอนแรกมันบ่บังนะครับ ตอนเปิดคลิป พอเปิดคลิปเสร็จแล้วเพิ่นไปเฮ็ดแนวอื่นให้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ มันบังครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดแบบละเอียดแบบจับมือเฮ็ดเลยครับผม เฮาไปตั้งเวลาแล้วเฮาไปใส่แนวใด บางคนก็ใส่บ่เป็น เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปรับชมกันเลยครับผม
มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ หลังจากที่เฮาตัดต่อคลิปเสร็จแล้วเนาะครับผม พร้อมที่จะโพสต์แล้ว ให้มาเลือกช่องโพสต์เลยครับ จะโพสต์ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่าโพสต์ช่องเรียว ก็ตามสะดวกของทุกคนเลยนะครับเนาะ แต่ว่าการเพิ่มหัวข้อจะเป็นวิธีเดียวกันครับผม มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ ขั้นตอนแรกคือ จิ้มเข้าไปตรงนี้ครับผม แก้ไขนี่ครับผม จิ้มเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวบ่าวอีทขอปิดเสียงไว้ก่อนครับ มันจะแทรกตอนที่บ่าวอีทแนะนำเนาะครับผมเนาะ นี่ทุกคนเห็นบ่ครับ รูปอันแรกนี่ กรรไกร แนมบนไว้ครับ แนมบนไว้ อยู่มุมบนสุดครับผม กรรไกร ลำโพง อีโมจิ แล้วก็มีตัว A สองตัวนี่ครับผม ตัว AA นี่ครับผม จิ้มเข้าไปตรง AA นี่ เห็นบ่ครับทุกคน มันก็จะบอกเฮาว่าเริ่มพิมพ์ครับผม บ่าวอีทจะใส่หัวข้อเนาะครับผมเนาะ เพิ่มหัวข้อ บ่าวอีทจะใส่ลงไป เพิ่มหัวข้อ เสร็จตามที่บ่าวอีทต้องการแล้วครับผม บ่าวอีทบ่มักสีนี่ครับ บ่าวอีทบ่มักสีดำ เห็นบ่ครับทุกคน มองบนเข้าไว้ มองบนเข้าไว้ครับผม จะมีรูปนาฬิกา มีรูปสีหลายๆ สี เห็นบ่ครับ แล้วก็มี AA เพื่อให้เราแก้ไขข้อความอีกเนาะครับผม นี่ เห็นบ่ แล้วตัวที่สี่นี่ ถ้าทุกคนใส่ข้อความหลายเนาะครับ มันจะเป็นข้อความ มันจะบังที่นี่ครับ ให้ทุกคนไปจิ้มตัวที่สี่ครับ จิ้ม มันจะเปลี่ยนลักษณะข้อความของเฮาครับ ตัวหนังสือจะย้ายตำแหน่งกันเนาะครับ นี่ ให้ทุกคนไปจิ้มตรงนี้ แต่ว่าของบ่าวอีทมีแค่ส่ำนี้ บ่าวอีทก็จะไปเปลี่ยนสีครับผม จิ้มเข้าไปเลย มีหลากหลายสีให้เฮาเลือกตามที่เฮาต้องการเลยครับผม เห็นบ่ครับ เห็นกันบ่ครับทุกคน บ่าวอีทมักสีแดงครับผม จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนครับผม ประมาณนี้ หลังจากนั้นเลือกสีตามที่เฮาต้องการแล้วครับผม ให้มาตั้งเวลาครับผม จิ้มเข้าไปตรงนาฬิกาครับผม เห็นบ่ครับทุกคน ตรงนาฬิกา แถบสีฟ้าๆ นี่คือแถบแสดงเวลานะครับผม แสดงหัวข้อ พอหมดแถบสีฟ้าๆ นี่ หัวข้อในคลิปเฮาก็จะหายไปครับ จะบ่ได้บังเนื้อหาในคลิปครับผม บ่าวอีทจะเลือกว่าประมาณนี้ครับผม หลังจากหมดแถบสีฟ้านี่ หัวข้อก็จะหายไปครับผม เห็นกันบ่ครับ เห็นกันบ่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ครับ หายไปแล้ว แต่ว่ามันบังครับ มันบังหัวบ่าวอีทนะครับ บังเต็มหน้าพอดี บ่าวอีทก็จะเลื่อนขึ้นมาข้างบนครับผม เดี๋ยวครับทุกคน แล้วบ่าวอีทจะขยายแถบออกมา เพื่อให้ทุกคนเห็นชัดๆ เห็นกันบ่ครับทุกคน เฮาก็เลือกตำแหน่งตามที่เฮาต้องการเลย เฮาจะไว้ไส หรือว่ามันน้อยไปบ่ มันน้อย เฮาก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ครับ มาจับสองข้างเลยครับ จับหัวท้ายแบบนี้ มันจะเป็นจุดไข่ปลาประอยู่แบบนี้เนาะครับเนาะ ยืดขยายตามใจที่เฮาต้องการเลยเด้อครับ หรืออยากได้น้อยบ่ ก็หดลงไปฮะ ถ้าอยากได้ใหญ่ เฮาก็ยืดนิ้วโป้กับนิ้วชี้เฮาถ่างออกครับ มันก็จะขยายออกมาแบบนี้ จะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ตามใจเฮาต้องการเลยครับ ประมาณนี้ครับผม บ่าวอีทจะไว้ตรงนี้ครับ เป็นการว่าเสร็จสิ้นเนาะครับผม ของบ่าวอีทก็จะมาตั้งเวลาครับ หลังจากบ่าวอีทเปิดคลิปเสร็จ หัวข้อก็จะหายไปครับผม ทุกคนเข้าใจกันบ่ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเนาะครับผมเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็มากดเรียบร้อยเลยครับผม กดตรงที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็มากดตรงที่เรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้นหัวข้อที่เฮาเพิ่มในคลิปเนาะครับผม หลังจากนั้นก็มาใส่เนื้อเรื่องครับผม ใส่หัวข้อ ใส่ไปเสร็จแล้วก็ติดแฮชแท็กตามที่เฮาต้องการ แล้วก็กดถัดไป กดถัดไปครับผม กดถัดไป แล้วก็กดโพสต์ตามที่เฮาต้องการเลยครับ จะโพสต์กลุ่มหรือว่าโพสต์ตรงไหนก็ตามสะดวกของเฮาเลยครับผม ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีทเฮ็ดคลิปดีๆ มีสาระอีกต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ